แม้ว่าปีนี้เราจะยังไม่ได้เจอกันกับเจ้า New Suzuki GSX-R300 หรือว่า R250 สำหรับบางประเทศ แต่กระแสทุกทิศทุกทางต่างก็ตีกันไปว่าจะมีการเปิดตัวกันภายในปี 2019 ที่จะมาถึงนี้แทน และแล้วล่าสุดทาง Young Machine นิตยสารชื่อดังของทางประเทศญี่ปุ่น ก็ได้เปิดเผยภาพ render ของรถคันนี้กันแล้ว ซึ่งจะมาในมุมมองใหม่ที่เรายังไม่เคยเห็นกันมาก่อน และมีรายละเอียดที่น่าสนใจเอามากๆเลยทีเดียวครับ จากที่ก่อนหน้านี้เราเห็นเพียงแค่ภาพ render จากมุมมองด้านข้างกันไปแล้ว โดยมันอ้างอิงมาจากภาพร่างในการจดสิทธิบัตรจากทางค่าย Suzuki ซึ่งได้แสดงรายละเอียดต่างๆหลายอย่างของตัวรถกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกที่จะเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง เบาะนั่งมาในแนวสปอร์ตเต็มตัวแบบ 2 ตอนยกระดับ แฮนด์รถนั้นจะเป็นแบบ clip-on จับโช้ค ไฟหน้ารถมีดีไซน์ที่แหลมคมและดวงไฟที่ค่อนข้างจะเรียวเล็ก มาในแบบ LED รอบคัน ตำแหน่งไฟเลี้ยวด้านหน้านั้นจะฝังไปกับตัว fairing ล้อแม็กรถนั้นจะมาเป็นแบบ 5 ก้านนะครับ มิติด้วยรวมของตัวรถถือว่ามีขนาดกำลังพอดีพอดีไม่เล็กหรือว่าใหญ่จนเกินไป หลังจากนั้นก็มีภาพหลุดการจดสิทธิบัตรมาอีกหนึ่งภาพนะครับ เพิ่มเติมเป็นภาพของตัวโครงสร้างรถภายในที่มีการลงรายละเอียดในเชิงลึกมากยิ่งขึ้น ซึ่งตัวเฟรมรถนั้นจะเป็นแบบ twin spar เดินเหล็กแบบ tubular ในการเชื่อมต่อทั้งคัน ดิสเบรกจะเป็นแบบจานกลมทำงานร่วมกับปั๊มเบรกแบบ radial สเปคของตัวรถนั้นชัดเจนเอามากๆนะครับว่าเครื่องยนต์จะเป็นแบบ 2 สูบเรียง double overhead camshaft แน่นอน ซึ่งเราสังเกตได้จากตำแหน่งองศาของ camshaft รวมไปถึงคอท่อที่มาเป็นแบบคู่ขนานนั่นเอง ด้วยความจุน่าจะอยู่ประมาณ 300 ซีซี ตัวรถเองนั้นมีการระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ และระบบกันสะเทือนด้านหน้านั้นชัดเจนว่าจะเป็นแบบหัวกลับ upside down อย่างแน่นอน ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบ monoshock ทำงานร่วมกับ swing arm แบบอลูมิเนียมครับ และจากภาพ render ล่าสุดของทาง Young Machine นั้นนะครับ ในมุมมองด้านหน้าและด้านข้าง เราจะพบว่าดีไซน์ของไฟหน้านั้น มันจะมีความคล้ายคลึงกับไฟหน้าของ GSX R1000 โฉมปัจจุบันเอามากๆ โดยมีไฟ LED ขนาดเล็กแหลมตรงกลางหนึ่งดวง และไฟส่องสว่างออกด้านซ้ายและขวาแยกกัน แฟริงก็เน้นเส้นสายไม่ต่างไปจากรุ่นพี่มากนัก ถังน้ำมันมีความกระชับ เน้นท่านั่งในการหนีบเข่าแบบง่ายๆ เบาะนั่งนะครับจะมาในแนวสปอร์ตเต็มตัว ดังนั้นแล้ว feeling โดยรวมของตัวรถ มันก็น่าจะเป็นแบบสปอร์ตแฮนด์กดต่ำใต้แผงคอเหมือนกับตระกูล GSX-R คันอื่นๆ ซึ่งมันจะมีความ racing แบบเต็มรูปแบบ ต้องมาลุ้นกันว่าสุดท้ายมันจะมีการเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับ แต่เชื่อว่าดีไซน์ไม่น่าจะหนีไปจากนี้มากนักแล้ว เพราะทั้งหมดนี้เป็นการ render ที่อ้างอิงมาจากภาพในการจดสิทธิบัตร และในช่วงหลังทาง Young Machine เอง ก็ถือว่ามีความแม่นยำเอามากๆในการ render เรียกได้ว่ารถที่ render ออกมาตอนใกล้จะเปิดตัวนั้น มีความใกล้เคียงกับรถที่เปิดตัวจริงๆ เอามากๆเลยทีเดียวครับ